สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง จาตุรนต์ซัดประยุทธ์ดีแต่โทษเกษตรกร เป็นต้นเหตุหลักปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จี้เร่งเจรจาเพื่อนบ้าน วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจาตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี และกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย โพสต์เฟซบุ๊กจี้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงจังกับการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เร่งเจรจาเพื่อนบ้าน ระบุนายกเอาแต่บ่นและดีแต่โทษเกษตรกร พอ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เชียงใหม่ติดอันดับหนึ่งของโลกเมื่อวาน ประยุทธ์ก็จะไปเชียงใหม่ แต่ก็บอกว่าไม่อยากใช้กฎหมาย ไม่อยากให้คนต้องเดือดร้อนและเน้นที่เกษตรกร ราวกับว่าเกษตรกรเป็นต้นเหตุหลักเพียงอาชีพเดียว ประยุทธ์ยังพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านทำนองว่าปัญหามาจากเพื่อนบ้านด้วย แต่ก็ไม่ได้พูดถึงความร่วมมือจริงจังกับเพื่อนบ้าน จริงๆแล้วตลอด เก้า ปีมานี้ประยุทธ์ไม่เคยพยายามแสวงความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ในการแก้ปัญหาใหญ่ใดๆร่วมกันเลย การแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นต้องแก้หลายเรื่องหลายด้านไปพร้อมกัน คือต้องแก้อย่างเป็นระบบครบวงจร ต้องทำเป็นเรื่องของประเทศและระหว่างประเทศ แต่ที่ผ่านมาประยุทธ์ไม่มีการมองปัญหาและแก้ปัญหาแบบองค์รวม การแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า จึงไม่เกิดขึ้น วันนี้เราเห็นข่าวผู้ว่ากทมพูดถึงการแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าต้องทำหลายเรื่องพร้อมกัน ต้องทำเป็นวาระแห่งชาติ ถ้าปัญหายังรุนแรงมากอาจต้องพิจารณาเรื่อง work from home ก็หมายถึงต้องใช้มาตรการเข้ม ขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ประกาศว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่เผาวัชพืช พอมาฟังประยุทธ์พูดว่าจะไม่ใช้กฎหมายเพราะกลัวคนเดือดร้อน และประยุทธ์ก็ไม่ได้พูดถึงมาตรการอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย บ่นๆไปอย่างนั้น ฟังแล้วก็วังเวง ด้านนายนพดลปัทมะ รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ขอเรียกร้องแบบแผ่นเสียงตกร่อง แทนพี่น้องคนไทยในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่ทุกข์ยากแสนสาหัสจากสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายในพื้นที่กทมและต่างจังหวัดหลายพื้นที่ทั่วไทยที่เลวร้ายลงทุกวัน ซึ่งข้อมูลทางวิชาการชี้ว่าฝุ่นพิษนี้อาจนำไปสู่โรคร้าย กระทบต่อปอด หัวใจ สมอง และอาจมีผลกระทบในระยะยาว และไม่ปรากฏอาการในขณะนี้ ตนเรียกร้องให้รัฐบาลตื่นขึ้นมาแก้ปัญหาเป็นระบบและจริงจังกว่านี้ ได้เรียกร้องไปหลายครั้งแต่ยังไม่เห็นความตั้งใจจริงใจในการออกมาตรการและระดมสรรพกำลังเพื่อแก้วิกฤต ถ้าไม่เร่งแก้คนไทยนับแสนนับล้านจะได้รับผลกระทบ ประเทศจะสูญเสียทั้งต้นทุนทางด้านสุขภาพ สังคมและการท่องเที่ยว นายนพดลกล่าวต่อว่าจิตใจผู้มีหน้าที่รับผิดชอบทำด้วยอะไร คิดถึงหัวใจ ปอด สมอง สุขภาพของเด็กแรกเกิดจนถึงคนชรา ที่ต้องเผชิญฝุ่นพิษตามยถากรรม วันแล้ววันเล่าบ้างไหม เรื่องนี้เป็นวิกฤตครั้งใหญ่ เป็นโศกนาฏกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ที่รัฐบาลต้องแก้ไข ต้องระดมหน่วยงาน ทั้งส่วนกลางและท้องถิ่นเร่งแก้ไขปัญหา การเผาไร่ข้าวโพด ไร่อ้อย แก้ปัญหาการเผาป่าหน้าแล้ง ร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ควบคุมไซต์ก่อสร้าง โรงงานอุตสาหกรรม รถควันดำ โดยให้เจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่เข้มงวดกับผู้ปล่อยมลภาวะ นอกจากนั้นรัฐบาลได้เจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ปัญหาฝุ่นข้ามแดนไปอย่างไรบ้าง ปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กระทบคุณภาพชีวิตคนไทยนับล้านในขณะนี้ พรรคเพื่อไทยเห็นเป็นความเร่งด่วนและเห็นว่าต้องไม่ปล่อยวิกฤตนี้ดำเนินไปตามยถากรรม คนไทยมีสิทธิ์หายใจอากาศสะอาด เรื่องนี้ต้องเป็นวาระแห่งชาติ พรรคมีเจตจำนงทางการเมืองอย่างแรงกล้าที่จะแก้ปัญหานี้ มีนโยบายชัดเจนที่ได้เคยเสนอไปเช่นห้ามเผาป่า เผาไร่ ควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่นเช่นไซต์ก่อสร้าง โรงงาน รถควันดำ เปลี่ยนไปใช้เป็นรถไฟฟ้า เจรจาเพื่อนบ้านลดเผา เดินหน้ากฎหมายสะอาดเป็นต้น และถ้าได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในการเลือกตั้งเข้าไปเป็นรัฐบาล จะแก้ปัญหาได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ จะเป็นรัฐบาลที่ขจัดความทุกข์ใจทุกข์กายของประชาชน ไม่นั่งหายใจทิ้งไปวันๆ แล้วปล่อยให้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันกัดกร่อนสุขภาพและชีวิตคนไทยไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ